สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ผมพรชัยพิมพ์ขุนทศทีมงานรักบ้านเกิด ดอทคอม นะครับจะนำพาคุณผู้ชมมาพบกับสวนเกษตรอินทรีย์สวนอุตสาหนะครับ ที่บ้านท่าแจ้งตำบลหนองแวงอำเภอหนองบัวแดงจังหวัดชัยภูมินะครับ มาพบกับคุณบุญชิต สมถะนะครับ สวัสดีครับ
ครับครับผมบุญชิตสมถะนะครับ
ครับ
อ่าเป็นผู้อำนวยการศูนย์ปราชญ์ชาวบ้าน
ครับ
ป่าเกษตรสวนอุตสาหอยู่ที่บ้านท่าแจ้ง
อืม
ตำบลหนองแวงอำเภอหนองบัวแดงจังหวัดชัยภูมิครับ
ครับ
ครับ
วันนี้จะมีในส่วนของเทคนิคอะไรมาฝากคุณผู้ชมแล้วก็กลุ่มพี่น้องเกษตรกรกันครับ
ครับวันนี้จะพาพี่พี่น้องมาดูเรื่องวิธีการการปลานอกน้ำ
อืม
เวลาเราจะเอาปลามาเลี้ยง
ครับ
ปลามาเลี้ยง ไม่ว่าจะเป็นบ่อพลาสติกบ่อปูนหรือบ่อบ่อบ่อใหม่นะครับ
ครับ
ปลาจะถูกกินน้ำปลาจะน็อกน้ำตายทีนี้เรามี
อืม
เรามีเคล็ดลับอยู่
ครับ
ก็คือ
ก็คือทำยังไงครับ
ก็คือใช้ท่อนกล้วยนะครับ
ท่อนกล้วย
ท่อนกล้วย
ครับ
แล้วก็มาแกะแกะกับท่อนกล้วยออกนะครับ
อืม
แกะกับท่อนกล้วยออกแล้วก็โยน
ครับ โยนลงไป
ครับลงลงลงไป แช่น้ำไว้ประมาณสักสี่ห้าวัน นะครับสี่ห้า
ก่อน ก่อนที่จะจะให้
ก่อนที่จะเอาปลามาเลี้ยง
ครับ
ครับ แล้วก็แช่น้ำไว้เพื่อเพื่อปรับสภาพกลิ่นน้ำไม่ไม่ให้มีกลิ่น
อืม ครับ แล้วในส่วนของต้นกล้วยเนี่ยมันช่วยอะไรบ้างครับ
ต้นกล้วยนี่จะมีมันจะมีช่องช่องอากาศช่องช่องอากาศอยู่ตรงนี้มันมี
สังเกตง่ายๆเลยใช่ไหม
สังเกตครับ
อ๋อ ครับ
ช่องอากาศพวกนี้มันจะดูดดูดอากาศเข้าไปอยู่ในช่องของอากาศนี้
ครับ
ดับกลิ่นไม่ให้ไม่ให้มีกลิ่น
อ๋อ
ครับ
แล้วทำให้ปลาเนี่ยโตเร็วหรือเปล่าครับ หรือว่ายังไง
ตัวนี้จะดับดับกลิ่นปลาดับดับกลิ่นน้ำไม่ไม่ให้มีน้ำคาวน้ำน้ำเหม็นลักษณะน้ำเหม็น
อ๋อไม่มี อ๋อเป็นการป้องกันไม่ให้ปลานอกน้ำได้ด้วยใช่ไหมครับ
ครับ ครับ ใช่ใช่
ถือว่าเป็นวิธีง่ายๆกันเลยทีเดียวที่เอามาฝากกลุ่มพี่น้องเกษตรกรแล้วก็กลุ่มคนเลี้ยงปลานะครับ
ครับ
แถวบ้านเราบะบ่อใหญ่ๆได้เลยใช่ไหมครับ
ถ้าบ่อใหญ่ก็ต้องใช้ต้นกล้วยเยอะกว่านี้อีก
หรือว่ายังไง อ๋อคือคือว่า
ถ้าบ่อขนาดนี้ก็ใช้ประมาณต้นหรือสองต้นก็พอ
อ๋อ แต่สามารถใช้ได้ในบ่อใหญ่แบบธรรมชาติได้เลยใช่ไหมครับ
ครับบ่อใหญ่บ่อใหญ่นี่ ใช่ครับใช่
ถือว่าเป็นวิธีการป้องกันไม่ให้น้ำเนี่ยเสียใช่ไหมครับ
ครับครับ
วันนี้ก็ขอขอขอบคุณมากนะครับสำหรับพ่อบุญชิตธรรมถานะครับ ที่ให้ข้อมูลกับพี่น้องเกษตรกรแล้วก็คุณผู้ชมครับ
ครับผม
ขอบคุณมากครับ
ครับครับครับ
ครับ นี่ก็เป็นในส่วนของวิธีง่ายๆนะครับ ในการป้องกันปลาน็อกน้ำนะครับ คุณผู้ชมก็สามารถติดตามเรื่องราวที่น่าสนใจเหล่านี้ได้บนเว็บไซต์รักบ้านเกิด ดอท คอม นะครับสำหรับวันนี้ผมพรชัยพิมพ์ขุนทศต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ
ครับ